นั่นไงผมว่าอย่างนี้
เรียบร้อย เรียบร้อย
ไม่เคยเห็นมันลงสักที
เออ จิบแล้วว่ะ จิบอยู่นู่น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 เดี๋ยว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  สักแป๊บแป๊บแป๊บ
เอาสปินมาตีบ่
เอาปลาไหลไหมตรงนี้ปลาไหลเยอะขึ้นตัว
แม่นซะด้วย
ช่องนั้นเลยพี่
ใช่ แม่นซะด้วย
พี่ไม่ตามมาเลย
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ ว้าย
ใช่ป่ะไม่ใช่พี่
ฮะโอ้ย
เห็นไหม
ใช่ว่ะ ใช่ว่ะ กล้อง มาแล้วกล้อง <laughs> ใช่ว่ะ
ตามมาแล้วพี่เมื่อกี้
ใช่ว่ะ ว่าแล้ว
นั่นไงผมว่าอย่างนี้
เรียบร้อย
นั่นไงผมว่าอย่างนี้
เรียบร้อย เรียบร้อย
นั่นไงผมว่าอย่างนี้
เรียบร้อย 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 เรียบร้อย
ขึ้นมาพี่
ตัวนี้ใหญ่กว่า กล้องตัวนี้ใหญ่กว่า
เอาอันนี้แม่นี่แข็งหน่อยนะ พี่เราไม่พูดกับใครหรอล่ะ เดี๋ยวผีเลยพี่ เฮ้ยตัวนี้เดี๋ยวแม่คอกว่ะพี่ ตัวนี้เล็กกว่า ตัวผู้พี่ตี ตัวผู้เหรอคู่มันป่ะพี่ ตัวนี้ตัว
เรียบร้อย
คู่มันนั่นน่ะ
สุดยอด
โอ้โหได้เป็นคู่
บอกแล้ว
ไอ้นี่คู่มันแน่เลย
บอกแล้วบอกแล้ว ปลายางตี๋เล็กของแท้ของแท้ อุ้ยโทษโทษ
ฟาดไปตรงที่เดิมนะ
ไม่ครับ
เหยียบบุหรี่ตรงนี้แถวๆกัน
ของแท้